จะเสร็จ แล้วนะร่องระบายรางระบายน้ำไร้ท่อของ โรงเรียนวัดหนองเสือนะครับวันนี้เราก็มาทดลองนะทดลองว่ามันซึมน้ำได้จริงไหมนะแล้วก็น้ำจะแห้งจริงไหมเราใช้เวลา ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับในการบริหารจัดการตรงนี้นะถังจัดการน้ำของเราที่เราได้ทำโครงการนี้สำเร็จ ลุล่วงแล้วนะเราก็มาดูว่า น้ำที่ ที่เคยท่วมขังบริเวณเนี้ยก็เยอะอยู่พอสมควรนะเราก็จะมาทดลองกันว่า ว่ามันแห้งจริงไหมแต่เมื่อคืนฝนตกเยอะมากนะครับแต่ก็ไม่มีน้ำขังเลยนะลงลงหมด ลงหมดนะครับ นี่ลงที่บ่อเดียวนะขนาดลงบ่อเดียวนะครับเราทำตรงนี้ไว้สามบ่อนะสามบ่อแต่มาลงบ่อนี้บ่อเดียวว่าว่าพื้นที่ตรงนี้จะสูงกว่านะครับเราก็สามารถเนี่ยฮะ เนี่ยครับไหลลงไหลลงเลยนะ ไหลลงแบบเห็นชัดๆเลยนะครับ นะครับน้ำนี่ไหลลงบ่อบ่อนี้เลยนะ นะครับเราดูว่า เราคิดว่าโครงการนี้น่าจะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่น่ามีปัญหาใดๆนะเดี๋ยวเราจับเวลาด้วยนะตอนนี้ให้เลขาชุมพลเข็มทองจับเวลาอยู่นะครับว่าน้ำสิบสามคิวเนี่ยใช้เวลา นานเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงแห้ง เลยเปิดเร็วๆเลยนะเปิดเร่งให้เร็วสุดให้หมดเร็วสุดอ่ะ อ่าเอาเร็วๆเลย ให้หมดเร็วสุดนะให้หมดรถเลย นะครับก็มาดูกันเราได้ทำแล้วเราก็ทดลองนะว่า ว่าใช้ได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ประสบความสำเร็จในโครงการนี้หรือไม่เราได้ดำเนินการต่อในในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุนแต่ว่าที่เมื่อคืนฝนตกค่อนข้างเยอะแต่เราก็ทราบประจักษ์แล้วว่าน้ำที่เคยท่วมขังบริเวณนี้ไม่ท่วมเลยนะครับแห้งแห้งสนิทเลยนะแล้วตอนนี้เราก็มาลองให้เห็นกระตายทีว่าเรารถดับเพลิงเนี่ยสองคันเนี่ยน้ำสิบสามคิวเนี่ย น้ำสิบสามคิวเนี่ยมาดูว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ ให้กับแห้งหายไปหมดนะครับนี่ไม่มีไม่มีขังเลยนะฮะไม่มีขังเลยนะตอนนี้น้ำไหลลงหมดนะครับ น้ำไหลลงหมดก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราเราทำแล้วเราประสบความสำเร็จในในในการบริหารจัดการน้ำขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุนนะครับ ประมาณเจ็ดเจ็ดคิวแล้วเนี่ยไม่ไม่มีน้ำขังเลยนะครับ นะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับกล่าวขอบพระคุณครับ